คุณผู้ชมครับพามาดูเรื่องนี้เลยเขาบอกว่าเกือบตายกำลังขับรถขึ้นตรงนั้นคือดอยเชียงดาวนะฮะเป็นถนนลัดเลาะขึ้นภูเขากล้องหน้ารถจับภาพวินาทีนี้เอาไว้ได้เขาบอกว่ายังกันในหนังเลยคุณผู้ชมลองดูภาพ
ยังกับในหนังโลกแตกนะฮะตอนแรกนะยังกับในหนังโลกแตกโอ้โหมันถล่ม
เออ
นี่
ทลาย
โกลาหลเลย
ครับ
กำลังขับรถขึ้นดีๆอยู่ๆดินมันถล่มลงมาสไลด์ลงมาฮะแล้วเอาต้นไม้กวาดลงมาหมดเลย
โอ้
ใส่เกียร์หมาแล้วก็ถอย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 
โอ้นี่แต่คนไทยในรถนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะเจอภัยก็ยิ้มได้หัวเราะฮะหัวเราะแต่เขาก็กรี๊ดตกใจนะ
หลังจากที่รอดออกมา
มีหลวงพ่อหน้ารถด้วยพี่โจ๊กหลวงพ่อฮะหลวงพ่อองค์ดำ
นี่ฮะ อ๋อคือก็เขาเชื่อว่าน่าจะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับตามความเชื่อแต่ประเด็นคือมันเป็นจังหวะที่รถกำลังขึ้นเขาแล้วช่วงนี้ฝนตกหนักแล้วมันจะไม่ใช่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวต้องระมัดระวังด้วยเพราะไม่อย่างนั้นถ้าดินภูเขามันสไลด์ลงมามันอุ้ม
ครับ
เออ
น้ำเยอะๆแล้วมันสไลด์ลงมาอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกในพื้นที่อื่นแล้วอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับเหตุการณ์นี้โชคดีแต่ลงใต้ไปที่ชุมพรเหตุการณ์นี้โชคไม่ดีจริงๆ
ค่ะ
นะขับรถต่อให้เป็นรถยุโรปที่แข็งแค่ไหนแต่เจอม้าเหล็กขนาดใหญ่รถไฟก็ไม่รอดเป็นอุทาหรณ์นะครับพาไปดูภาพนะครับนี่ฮะคือหัวขบวนเนี่ย ชนจนบี้แบนแล้วไปต่อไม่ได้ฮะเป็นเหตุการณ์รถไฟชนรถเก๋ง BMW บริเวณทางตัดรอยต่อที่ตำบลปากแพรกและตำบลสวีที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรฮะนี่ฮะคือชนแล้วก็อัดร่างของคนขับรวมถึงรถเนี่ยไปชนกับเสาเหล็กฮะ ห่างออกไปจากจุดชนตอนแรกเนี่ยเกือบครึ่งกิโล เกือบ500 เมตรมันบี้แบนแบบนี้ฮะ สุดท้ายเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะต้องใช้เวลาในการค่อยๆดึงค่อยๆตัดทางเพราะรถเก๋ง BMW คันนี้เป็นรุ่นติดแก๊สเพิ่มเติมฮะ เกรงว่ามันจะระเบิดได้
ค่ะ
นะฮะและสุดท้ายครับสามารถนำร่างของคนขับคือนายสราวุธอายุเพียงแค่ 22 ปีฮะเป็นคนงานฟาร์มเลี้ยงกุ้งและปกติ จะเป็นคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วกลับบ้านแต่แหมวันนี้เป็นวันเคราะห์ร้ายนะฮะที่มาขับรถ
ครับ
BMW ของลุงของตัวเองซึ่งปกติก็ไม่ได้ขับคันนี้แล้วก็มาข้ามทางรถไฟโดนชนลากไปจนชนเบียดกับสะพานแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่แน่นอนก็มีการตัดหน้ารถไฟนะแล้วรถไฟก็ชน หนักจนหัวลากขออภัยไม่ใช่หัวลากหัวรถไฟเนี่ยมันไม่สามารถขับต่อได้อะต้องใช้อีกขบวนหนึ่งมาลากออกไปฮะ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหาสาเหตุต่อนะครับ
ครับ
ถึงการตัดหน้ารถไฟนี้